<c oughs> บัดนี้วันที่15เดือนธันวาพุทธศักราช2567เป็นวันที่25ที่ข้าพเจ้านายพิชาติวายุโขอถวายเสียงสวดสายายนญ่ พรสูตรพระปริภและมลต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจริยบ,บูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดต่อในอัคคยะละพยัญชนะในบทสวดอย่างตัวนั้นด้วยเธอนสัมมันตาจัปปวาเลสุงอัตตะลาคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังโมริลาชัสุชัสสุนันตุสักขโมคะทังสักีกามจะลูปเปคิริสิขาละ,ะเพจันตะวิเขวิมานีทีเปละเคจากาเมตะลุวะนะขะหะนีเคหวัตุมหิเขเตกุมมาจะยันตุเทวาชะละทะ,ะละวิสมียักขันันทัพ พานาติคันตาันติเกยังมุลิตละวัจนะนงสาธูเมสุนันตุธรรมสวนรการูอายัญพัทันตาธรรมสวนรการูอายัญพัทันตาธรรมสวนรการูอายัญพัทันตานโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะพหะวะตัวรหัสต <venir> ัวสมมาสมุทัสสะพุทธังสละนังคจฉามิธรรมังสละนังคชามิสังฆังสละนังคชามิทุติยัมปิพุทธังสละนังคจฉามิทุติยัมปิธรรมังสละนังคจฉามิทุติยัมปิสังฆังสระนังคจฉามิตติยัมปิพุทธังสระนังคจฉามิ ตติยมปิธรรมธรรมังสรนังขจามิตติยัมปิสังฆสารนังขจามินัตติมีสารนังอันยังพุทโธมีสารนังวะลังเอเตนะสัจวัชเชนะสุติมีหูตุสาพธานัตติมีสารนังอันยังธรรมโมมีสารนังวะลังเอเตนะสัจวัชเชนะสุติมีหูตุสาพธานัตติมีสารนังอันยัง สังคูมีสาะนังวะลังเอเตนะสะจวาวเชนะสสธิมีหูตุสาพทา